หน้าห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตั้งแต่ตถะปัทมานิชาเอกังชกังตโตเอกังอปเนตวาเสเสสุเอเกกังปคิปิตวาติอาทินานะเยนะอัญญานิปิชกานิกาตพานิเป็นต้นไป ในอย่างยิ่งสิบสี่นั้นหกข้อแรกเป็นหมวดหกอันหนึ่งต่อไปนั้นพึงจัดหมวดหกเหล่าอื่นบ้างโดยในมีอาทิคือชักออกเสียหมวดหนึ่งที่ยังเหลือจัดเข้าเป็นหมวดอันหนึ่งอันหนึ่งสองบทว่าชาอาปติโยได้แก่หมวดหกสามหมวดที่กล่าวแล้วในอันตระเปยยาละสองบทว่าชากรรมานิได้แก่ตัชนียกรรมนิยสกรรมปภาชนียกรรมปฏิสารณียกรรมรวมเป็นสี่ทั้งกรรมสองที่กล่าวเพราะไม่เป็นอาบัติและเพราะไม่ทำคืนอาบัติรวมเป็นหนึ่งกรรมหนึ่งเพราะไม่ยอมสละทิฏฐิลามกบทว่าชานะหาเนได้แก่วงเล็บอนุบัญญัติหกเพราะอาบน้ำยังหย่อนกึ่งเดือนหมวดหกสองหมวดว่าด้วยจีวรที่ทำค้างเป็นต้นได้อธิบายไว้แล้วในกฐินขันธกะคำที่เหลือในที่ทั้งปวงตื้นทางนั้นฉะนี้แล พรรณนาหมวดหกจบวินิจฉัยในหมวดเจ็ดพึงทราบดังนี้สองบทว่าสัตตสามีจิโยมีความว่าพึงทราบสามีจิกรรมเจ็ดเพราะเพิ่มข้อว่าภิกษุณีนั้นก็เป็นอันไม่ได้อภานภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นอันพระพุทธเจ้าจะพึงทรงติเตียนนี้เป็นสามีจิกรรมในเรื่องนั้นนี้เข้าในสามีจิกรรมหกที่กล่าวแล้วในหนหลังหลายบทว่าสัตตอธรรมิกาปฏิญญาตกรณาได้แก่ธรรมปฏิญญาที่ไม่เป็นธรรมเจ็ดที่ทรงแสดงแล้วในสมถขันธกะอย่างนี้ว่าภิกษุต้องปาราชิกอันภิกษุผู้ต้องปาราชิกโจทย์อยู่จึงปฏิญญาว่าข้าพเจ้าต้องสังฆาทิเศษสงปรับเธอด้วยสังฆาทิเศษชื่อว่าทำตามปฏิญญาไม่เป็นธรรมแม้ทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรมก็ได้ทรงแสดงแล้วในสมถขันธกะนั่นแล หลายบทว่าสัตตนางนาปฏิสตาหกรณีเยนะคันตุงนี้ได้กล่าวแล้วในวสุปนายิกะขันธกะสองบทว่าสตานิสังสาวินยทะเรมีความว่าอานิสงส์ห้าที่กล่าวแล้วในหมวดห้ากับสองอานิสงส์นี้คืออุโบสถปวารณาเป็นหน้าที่ของพระวินัยธรนั้นจึงรวมเป็นเจ็ดสองบทว่าสัตตปรมานิได้แก่อย่างยิ่งที่กล่าวแล้วในหมวดหกนั่นแลพึงจัดด้วยอำนาจหมวดเจ็ดหมวดเจ็ดสองหมวดว่าด้วยจีวรที่ทำแล้วเป็นอาทิได้แสดงแล้วในกฐินขันธกะหมวดเหล่านี้คืออาบัติที่ต้องเห็นไม่มีแก่ภิกษุอาบัติที่ต้องเห็นมีแก่ภิกษุอาบัติที่ต้องทำคืนมีแก่ภิกษุเป็นหมวดเจ็ดสามหมวด